ร้านคุณโอ๊คก็คือร้านวาก้าบาร์แอนด์กริลนะคะ คุณบอกว่าคุณจะเอาเนื้อพิเศษให้ฉันกินคือเนื้ออะไรอ่ะ
ใช่ มันเป็นตัว short loin วากิว full blood
คืออาหารน่ะคือเยอะจริงๆแทบถ่ายลง story จนแทบมันไม่อยากโพสอะสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย แม้จะเลิกกันคือฉันใช้ Disney Plus ของคุณโอ๊ค Amazon Prime แล้วก็ HBO Max ฮัลโหลสวัสดีค่ะกลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะในช่องแท็บบี้เค วันนี้นะคะเป็นคลิปที่หลายคนแบบอาจจะแบบคิดถึงนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมากินข้าวกันที่ร้านคุณโอ๊คก็คือร้านวาก้าบาร์แอนด์กริลนะคะ ตอนนี้คือต้องพูดเสียงแข่งกับเสียงลิฟต์นิดนึงเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะได้เจอทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่บิ๊กพี่วิน แล้วก็คุณโอ๊คครบเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาถึงกันแล้วแท็บมาช้าทุกคนไป อะไรนะอะไรนะ
มาคนสุดท้ายเลย
แน่นอนยังไงล่ะแม่ คุณบอกว่าคุณจะเอาเนื้อพิเศษให้ฉันกินคือเนื้ออะไรอ่ะ
ใช่ มันเป็นตัว short loin วากิว full blood ของ 2GR
Full blood แสดงว่าเลือดเยอะเหรอ
full blood ก็คือวากิวแท้
วากิวแท้ด้วย
ใช่วากิวแท้
อร่อยแน่
เดี๋ยวเอามาให้ดู เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวย่างเลย
ชื่ออะไรนะเอาอีกรอบขออีกรอบ
เป็น short loin วากิว Marble Score 89
short loin วากิว โอ้โห ของประเทศอะไร
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียค่ะเดี๋ยวถ่ายเมนูให้ทุกคนดูก่อนนะฮะว่ามีเมนูอะไรบ้างนี่นะคะเมนู ไม่ได้มากินตั้งนานเดี๋ยวนี้เมนูสวยมาก ที่ไทยแลนด์นะคะที่ชอบกินมากคือไก่กรอบซอสแกงมัสมั่นอันนี้คือเลิศมากนะคะกะเพราเนื้อไดเอชก็คือเยอะอร่อยสับนะคะเมนูแนะนำนะคะซึ่งแอปลองมาหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็อร่อย rib eye ออสเตรเลียคือเลิศมากนะคะ ไก่ lollipop นะคะซอสเขียวหวานอันนี้ก็อร่อยมากแล้วเขาเสิร์ฟมากับโรตีด้วยทุกคนเดี๋ยวนี้เขามี cold cut ด้วยอ่ะกิน cold cut อ่ะแล้วก็ต้องสั่งอันนี้ด้วยหอยลายอบเนยกระเทียมนะคะ lamb rack อันนี้ก็อร่อยมากนะคะ ยิ้มยิ้มหวานหน่อย ส่งจุ๊บ <laughs> ส่งจุ๊บแบบไม่มีอารมณ์
วันนี้ง่วงนอน
ง่วงนอน ไปดูซิวันนี้เชฟเขาจะเป็นคน grill เองไหมอะ อ้าววันนี้เชฟไม่ grill เหรอ
อ้าวเขาในประเทศไอ้ท็อปมันในประเทศออกจากครัวแล้ว
อ๋อเหรอเขาไม่ grill เหรอวันนี้ค่ะ นี่วันนี้นะคะเชฟเขาไม่ grill เองนะคะวันนี้เชฟเขาจะกินเหล้ากับเราใช่ไหมไหนไหนไหนวันนี้เชฟเป็นไงบ้างมันคุยดิ
เชฟจะถอนครับ
ทำไมเชฟจะถอนนะ
ปวดหัวชิบเป๋ง
อ๋อเมื่อวานหนักเหรอ
นะ
โต๊ะสวยไหมทุกคนโต๊ะนี้ก็คือโต๊ะเฟอร์ไนเก้าอี้เฟอร์ไนทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นี่พ่อเริ่มด้วยสลัดเลยค่ะพ่อสั่งอะไรไปบ้าง
ข้าวหมู
ข้าวหมูกรอบ
ไม่ใช่ข้าวหมูกะเพรา
เหรอ กะเพรา
แลม
แรมกะเพราเหรอหรืออะไรแรมกะเพราแล้วก็มี
แล้วก็หอยลาย
หอยลายนะคะวันนี้ก็คือจะ insert แบบ insert แล้วก็กินเพราะว่าวันนี้มากินเนื้อทุกคนเอาแบบ feel joy joy อันนี้นะคะเป็นกุ้งกัมบาสนะคะทุกคน อันนี้เฟรนช์ฟรายทรัฟเฟิลเป็นของโปรดแท็บนะคะกับของโปรดวินนี่หยิบมาหนึ่งชิ้นก่อนเลย นี่กุ้งกัมบาส อันนี้เป็นเมนูโปรดตอนนั้นคิดค้นด้วยกัน <laughs> หอยลายกระเทียมนะคะอันนี้อร่อยมาก มันจะร้อนหน่อยนะทุกคนถ้วยอ่ะมันต้องแบบค่อยๆหยิบไอ้หอยลายเนี่ย
ต้องมี
ขาตั้งก็คือ DJI ต้องทำใหม่ อร่อยมากคาโบนาร่านะคะทุกคนหอยลายผัดกระเทียมคือที่หนึ่งเลิศที่สุด กินคู่กับขนมปังกระเทียม นี่เป็น cold cut นะคะทุกคน ของโปรดแทบเลยมีทั้งชีสสตรอเบอรี่นะคะ Parma ham ซาลามี่อู้เยอะมาก แม่คุณโอ๊คบอกว่าเมื่อวานแบบไปทุกที่ลงทุกที่เพราะว่าคลิปนี้ค่ะถ่ายหลังจากที่ ทีมฟุตบอลหมอนทองเขาเตะกันเมื่อวานนี่ก็ฟังข่าวมาเช้าก็ไม่รู้เรื่อง ซาลามี่ นมเล็กไวน์ วันนี้ยิ้มให้ป้าตลอดเลยนะป้าสวย อันนี้นะคะ cheese ball แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะของเกลน ของเกลนน่ากินมาก งาม
พอแล้วพอแล้วข้าวพอแล้วกินน้อยเดียว
เก่งมาก ข้าวผัดมันเนื้อนะคะน่ากินมากสุดๆพาสต้าทรัฟเฟิลนะคะ คลิปสั้นที่เราบ่นเธออะคนคอมเมนต์ว่าคิดถึงเธอเพียบ
เขาบ่นที่ขับรถแล้วนะ เขาบ่นดิ
บ่นอะไร
บ่นก็คือแบบเจอหน้าผมปุ๊บลืมวิธีขับรถทันทีเลย
ชิมพาสต้าทรัฟเฟิลสักหน่อยไม่ได้กินนานมากทุกคน ทรัฟเฟิลเข้มข้นแต่ต้องเก็บท้องเลยนะฉันอยากกินคาโบนาร่าอีกแต่ว่าถ้ากินก็คือเนื้อก็คือกินไม่ได้เลย อันนี้นะคะจะเป็นพาสต้าอาราเบต้านะคะของพี่บิ๊ก อันนี้คือพาสต้า LP นะคะอันนี้น่ากินมาก อันนี้นะคะเป็นวากิวที่คุณโอ๊คเขาบอกนะคะ Australian วากิวนะน่ากินมาก หญิงน่ากินสุดๆโอ้ขอบคุณค่ะคุณโอ๊คสั่งมาให้2ชิ้นจ้ะ นี่นะคะจะมาคู่กับ salted spinach น่ากินมาก แล้วก็มากับเฟรนช์ฟรายนะคะ
Wait.
Potato wedge กูพูดแบบเฟรนช์ฟรายง่ายๆไม่ได้เลยเนาะ
Wait. This is not.
อาหารมันเยอะมากหญิงเดี๋ยวจะแปะรูปเป็นแบบแปะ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 ไว้ให้อะว่ากี่อาหารกี่อย่าง ที่สุด อันนี้ก็คือ medium rare ที่แท้ true นะคะปกติถ้าจะกินแบบนี้แต่คราวที่เราที่ไปกินแบ็คโคอ่ะ สั่ง medium rare มาเกือบเป็นแบบ medium เลยอะ medium เกือบ well done อะ เดี๋ยวกินเสร็จค่อยคุยนะหญิงเพราะฉะนั้นอาจจะกินเหล้ากับนางนาน ช่วยกันกินชิ้นใหญ่ ให้สาวๆเห็นหน่อยสาวๆคิดถึง
แล้วถามว่าคนรู้เหรอ
คนดูคิดถึง
สวัสดีครับไม่ได้โผล่มานาน
ใช่ไม่ได้ผมมานานสบายดีใช่ไหมคุณโอ๊ค
สบายดีครับอย่างที่เห็น
เมื่อไหร่จะทำคลิปอาหารสักหนึ่งคลิปออกมาให้คนดู
ให้เขา request ว่าอยากดูเมนูอะไร
อยากดูเมนูอะไรเดี๋ยวทำให้ดูอาหารเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวทำให้
ครบทั้งครอบครัว โอเคเดี๋ยวทับกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยอัดใหม่นะจ๊ะอาหารเยอะจริงๆต้องรีบกินแล้วเดี๋ยวมันไม่ร้อนนะสเต็กอะฝั่งนู้นเขากินข้าวเยอะมากนะฮะ ทำเองกินเองเจ้าของร้านเอง
เบื่ออาหารร้านตัวเองมากเลย
ครบทุกอย่าง อ่ะกินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะคุยกันดีกว่าคุยกันสัก3 นาทีเบาๆว่าแบบเป็นไงบ้างชีวิตคุณโอ๊คตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเค
อืม
เป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้ร้านขายดีไหมชีวิตเป็นไง
ก็มันจะมีช่วงเดือนที่เงียบก็เดือนกันยาตอนที่มันเปลี่ยนรัฐบาลอันนั้นน่ะเงียบเงียบแบบเงียบสุดๆเลยขาดทุนอ่ะขาดทุนหนักอยู่แหละแล้วตอนแรกคิดแบบถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่ออีก2-3
อืม อืม
เดือนนี่แบบตายแต่ก็พอมันตุลามาก็ดีขึ้นพฤศจิก็ดีขึ้น
ส่วนใหญ่ลูกค้าร้านคุณโอ๊คเป็นลูกค้าประจำแล้วก็จะเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะอยู่ในวง
กลายเป็นเหมือนใช่กลายเป็นเหมือนแบบร้านแบบ
ที่แบบ
mouth to mouth มากกว่า
ส่วนใหญ่เป็นสาย drink ด้วยเพราะไวน์แบบมีตัวเลือกให้เลือกเยอะอะทุกคน
ไวน์เป็นส่วนใหญ่เป็นฉลากดังไงก็คือเป็นพวกไวน์มีชื่อเสียงแล้วก็คนในพวกคนที่ดื่มไวน์อ่ะเขาก็จะรู้จักว่าพวกไวน์เนี้ยมันเป็นไวน์อะไรไร่ไหนฉลากนี้อะไรดี
อืม อืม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  ใช่ แล้วคือ บิ๊กอะไม่ได้มาร้านโอ๊กนานมากแทบว่าไม่ได้มาร้านโอ๊กนานมากบิ๊กบอกว่าอาหารอร่อยขึ้นรอบนี้อร่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะอีกอะคือมันจะ
ไม่ ไอหรือว่า
คือจากที่อร่อยอยู่มากๆอยู่แล้วอะคือตอนนี้อร่อยมาก
หรือไปกินอย่างอื่นไม่อร่อยมาหรือเปล่าแล้วไม่ได้กินร้านผมบ่อย
ถ้าเกิดใครหลายคนอะถามว่าถ้าเจอคุณโอ๊คบ้างไหมถ้าคุยกับคุณโอ๊คบ้างไหมอะคือเราก็คุยกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ
อือฮึ
โทรศัพท์คุยกันอะไรเงี้ยแต่มันจะมีช่วงที่แบบได้เจอกันบ่อยๆแล้วมันก็จะมีช่วงที่ไม่ได้เจอกันอย่างวันนี้เราก็มากินทั้งครอบครัวนี่แม่แทบก็นั่งคุยกับแม่คุณโอ๊คอยู่เพราะฉะนั้นอะใครที่คิดถึงก็บอกเลยว่าไม่ได้หายไปไหนแค่ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันบ่อยๆ
เจอกัน เจอก็ไม่ได้ถ่าย
เจอก็ไม่ได้ถ่ายเพราะเจอทีไรก็แบบกินเหล้าอะไรเงี้ยเมาแล้ว
ถ่ายยังไงลิ้นเปี้ยพูดไม่รู้เรื่อง
ใครลิ้นเปียคะ ล่าสุดเธอลิ้นเปียมากค่ะแต่ช่วงเนี้ยคุณโอ๊คเขาก็ดูแลตัวเองมากขึ้นในการไม่ให้แบบฟิตเนสทำงานฟิตเนสทำงานฟิตเนสเพราะฉะนั้นจะเห็นนะคะตอนนี้หน้าไม่โทรมแล้วนะทุกคนมีคลิปเก่าๆมีช่วงหนึ่งที่เขาเมนว่าคุณโอ๊คหน้าโทรมมากเลยจำได้ปะ
ไอตอนที่เรื่องเลิกกันเปล่าเรามาทำอันเนี่ย
ใช่แต่ตอนนี้คุณโอ๊คก็คือหน้าไม่โทรมนะทุกคนเดี๋ยวจะซูมให้ดูซูมยังไงดีซูมอย่างนี้
นั่นไงเอาไปเลยเอาไปเลยเปล่าหรอกไอ้กล้องนี้ถ่ายดีเปล่า
ซูมอย่างนี้ ไม่ก็ไม่ตัวจริงก็ตอนนี้ไม่โทรมช่วงนี้แบบผิวหน้าดีอะไรอย่างเงี้ย
คุมอาหารไงกินของมันน้อยที่เราคุมอาหารอ่ะเพราะว่าเราจะได้มากินเหล้าแล้วเราไม่อ้วน
<laughs> ใช้วิธีเดียวแทบเมื่อก่อนแต่ตอนนี้แทบอะ enjoy eating มีความสุขนู่นนี่นู่นนั่น
เที่ยวไงล่าสุดไปจีน
ไปจีนแล้วอาทิตย์หน้า
เรียบร้อย
ไม่ใช่หน้าหน้าอาทิตย์หน้าหน้าไปฮ่องกงอีกแล้วคิดดูเป็ดไก่หมูแดงหมูหัน
หมูกรอบเรียบร้อยติ่มซำโอ้แล้วฮ่องกงอาหารอร่อยด้วยนะ
นี่ชวนนางไปด้วยนะนี่ชวนแค่ชวนนางไปด้วยว่าเอ้ยไปขำๆ2 คืนแม่เธอก็บอกไปเลยให้อกไปเลย
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ได้ช่วงนี้ลูกค้าเยอะแล้ว
ไม่อีก2 อาทิตย์
เยอะ
เยอะทุกตลอดอ่ะ
ไม่จริงๆแต่ช่วงนี้เขาจะเป็นช่วง high season แล้วไงแล้วเราแบบเราไม่รู้ว่าลูกค้าเขาจะมาแบบยังไงแล้วอยู่อาจจะแบบอยู่ดีๆ กำลังบินไปฮ่องกงลูกค้าโทรมาอ๋อจอง40ที่ค่ะเรียบร้อยมันฉีกตั๋วทิ้งตรงนั้นเลย
ไม่จ้าประตูเครื่องบินปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ไม่เดี๋ยวถ้าจะทำอย่างนี้ถ้าจะไปด้วยนะกูจะแบบแอบเปิด airplane mode ตั้งแต่แรกก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะมันอ่านการ์ตูนตลอดเวลาหรือไม่มันก็ต้องดู
ไม่มันต้องรับสายลูกค้า
โอ๊คเป็นคนที่เวลาจับมือถือจะนั่งดู reel จะนั่งดู YouTube อะไรของนาง
จะนั่งเงียบๆอยู่
ตลอดเวลาเป็นคนติดมือถือมากๆบางทีมึงไม่ได้นั่งเงียบๆคนเดียวค่ะมึงเปิดเสียงดังมากค่ะเปิดเสียง
ก็ชอบนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวอ่ะ
reel ดังมากค่ะ
ใครจะเหมือนคุณล่ะฮะ สามารถแช่อยู่ในซีรีส์ได้ทุกเรื่องแอปดูหนังนี่ครบทุกอันอ่ะบอกเลย
แล้วจนถึงทุกวันนี้นะคะทุกคนสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้จะเลิกกันคือฉันใช้ Disney Plus ของคุณโอ๊ค Amazon Prime แล้วก็ HBO Max ใช้ของนางค่ะไม่เคยตั้งแต่ไหนแต่ไรละโอ๊คบอกว่า you จะเป็น Life Membership นะ
เออเอา Life Membership ไปคือถ้าเกิดตามใดที่แอปมันยังเปิดอยู่ก็ใช้ไปเถอะ
แต่ล่าสุดอ่ะ2แพลตฟอร์มอ่ะมึง
HBO ไปแล้ว HBO ไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ดูเลย
ใช่นางไม่ต่อแล้วเนี่ยกำลังมาบังคับกดดันนะ
คือมันไม่ดูเลยเว้ยคือแบบ HBO นี่คือจำเนี่ยซื้อมาแค่ดูแค่เรื่องเดียวอะ แล้ว
Lord of the Ring เหรอ
อยู่ดูแต่เขาสมัครมาดูการ์ตูนการ์ตูน Network เก่าๆอะจำได้
อ๋อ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 
ล่าสุดดูอะไรว่าดูซามูไรแจ็คอะเนี่ยเด็กเนี่ยแก่แล้วเนี่ย
ไม่แต่ตอนนี้มันเหลือ Disney Plus อย่างเดียว Amazon ก็ยังไม่ต่อเลย
อเมซอนต่อ
ต่อไปได้ยัง
อเมซอนจ่ายอยู่ตลอดอ๋ออเมซอน
ไม่บัตรเครดิตมันน่าจะเปลี่ยน มัน <laughs> หมดอายุ
ใช่อเมซอนมันไอ้นี่มันต่อกับบัตรเดบิตแล้วบัตรเดบิตหมดอายุ
เออก็ต้องไปเปลี่ยนแล้วป่ะ
ต้องต่ออีกเหรอ
เออมันต้องต่อแล้ว
<laughs> บ้านยังรวยไถตังกูเดือนละ300ดีเนาะ
ไม่เพราะว่าเธอเขาหญิงเข้าใจป่ะเวลาถ้ามันใช้มานานแล้วมันจะมี list ที่มันดูมาแล้วแล้วมันดูค้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็คิดว่าเออทำไมมันต้องเปลี่ยนวะก็ใช้อยู่แล้วไง
เอาบัตรมา
เอาบัตรทำไมอ่ะอุ๊ยต้องบอกแม่แล้วนะถ้างั้นอ่ะ
<laughs> บัตรจะ <laughs>
พอแม่อกอยู่นี่แม่อกก็ดูข้างใน list ที่เราดูอ่ะ
อืม
แล้วแท็บก็จะรำคาญใช่ไหมก็เลยจะต้องตั้งให้นางหนึ่งอันเสร็จปุ๊บตอนนี้มีแท็บโอ๊กแม่โอ๊กพี่ชายโอ๊กพ่อโอ๊กตอนนี้หลายหลายแบบโปรไฟล์มากๆ
มีพ่อด้วย คือทั้งบ้านมีเนี่ยมันมีของแท็บโผล่มาอันหนึ่ง
ของแท็บใครก็ห้ามลบ <laughs> คนโปรดคุณแม่
เออ มาทีไรกูรู้สึกเป็นลูกไปน้อยทุกทีเลย
<laughs> พ่อแม่แท็บกับพ่อแม่คุณโอ๊คก็ยังรักกันดีนี่เขาก็นั่งเมาส์กันนี่เขาชวนกันไปเล่นโยคะอยู่เนี่ย
<laughs> ใช่
และคือผลพลอยได้ก็คือแทบจะต้องไปด้วยซึ่งฉันเป็นคนแบบไม่ออกกำลังกายอะไรเลยเนี่ยโดนละเริ่มโดนละเริ่มจะโดน
นี่ ครั้งสุดท้ายที่ออกกำลังกายตอนไหนดีกว่า
ครั้งสุดท้ายที่ออกกำลังกายเหรอ
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
มันนานมากๆมันนานมากๆครั้งสุดท้ายที่ออกกำลังกายเมื่อไหร่วะ
มันนานได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เหมือนเดินไปท่องเที่ยวก็เดินก็เยอะแล้วไงครั้งสุดท้ายถ้าออกแบบจริงจังจริงๆอ่ะ3 เดือน4 เดือนแล้วอะครั้งสุดท้ายที่ออกกำลังกายเมื่อไหร่
อาทิตย์ที่แล้ว
ก็นานอยู่นะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฟิตเนสอีก
แกล้งนางเหมือนกันแหละเราก็ยังใช้เวลาแบบนี้นะคะก็คือก็มีความสุขแล้วก็คุยกันเรื่อยๆเป็นคนในแบบเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะทุกวันนี้ iPad แม่แทบอะยังมี Screen Saver อะเป็นรูปโอ๊กแล้วก็ครอบครัว <laughs> อันเนี้ย
มันก็เหมือน Disney Plus แหละที่มันมีแท็บบี้อยู่ตรงนั้น
แล้วจริงๆอ่ะ HBO มันหนังดีนะเว้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> นี่พูดเชิญชวนว่ะ
ถึงขั้นแบบไม่รู้อะว่ามันฟังก์ชันแอปทำอะไรได้อะคือเหมือนแบบมีมาก็คือมีมาจ่ายตังค์เล่นให้คนนี้ดูอะ
<laughs> เป็นเวลานานมากแล้วก็ยังใช้ของนางนะฮะสำหรับคนที่คิดถึงคุณโอ๊กนะฮะวันนี้แท็บก็มาถ่ายให้แล้วแล้วก็มาถ่ายแบบคลิปวิดีโอคู่คำถามแบบอาจจะเป็นคำถามที่แบบชิลๆซึ่งไม่มีอะไรให้ถามแล้วอะคือมัน
มันรู้กันหมดแล้ว
รู้กันหมดละทุกคนรู้กันหมดแล้วแต่หลายคนก็เมนมาบอกว่าคิดถึงโอ๊กอะไรเงี้ยก็ใครที่อยากมากินร้านอาหารอร่อยๆนะวันนี้แท็บสั่งไปเป็น10อย่างเลยป่ะคุณโอ๊ก
ก็ทั้งบิ๊กทั้งวินสั่งคนละ 2-3 จานอ่ะ
น้องบีน้องวินคืออาหารน่ะคือเยอะจริงๆแทบถ่ายลง story จนแทบแบบไม่อยากโพสอะใครที่อยากมากินนะคะก็อยู่ที่ร้านวาก้าบาร์แอนด์กริลนะคะ
เลียบด่วนรามอินทราครับ
เลียบด่วนรามอินทราเอกมัย search มาได้เลยวาก้า VACA เนี่ยครับใส่ชื่อไว้ข้างล่างแล้วมากินได้อาหารอร่อยราคาดีมากใครที่เป็นสายไวน์คือที่เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากพูดสิทำไมกูเหมือนเป็นเจ้าของร้านเลยวะ
ก็รอจังหวะอยู่เนี่ยโอ
อ๋อรอจังหวะรอจังหวะ
้ แต่เดี๋ยวจะบอกให้เออก็ถ้ามาจากช่องแท็บบี้ก็เนี่ยเดี๋ยวผมลดราคาอาหารให้10%
เอออยากมาเจอคุณโอ๊คก็มาเจอมา drink กับนางถ้าเกิดแต่ถ้า drink เยอะๆนางจะพูดมากนะทุกคนก็ต้องระวังนิดนึง
แต่วันนี้ไม่ไหววันนี้ง่วงมากเลย
โอเคฝากร้านคุณโอ๊คไว้ด้วยนะคะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก่อนที่จะจบคลิปนะคะคุณโอ๊คบอกว่าถ้าอยากดูคุณโอ๊คอะทำคลิปทำกับข้าวอีกอะให้เมนมาข้างล่างว่าอยากได้เมนูอะไรนะคะถ้าเกิดแบบเป็นเมนูที่คุณโอ๊คทำได้เดี๋ยวคุณโอ๊คทำเนาะใช่ปะ
เดี๋ยวดันทุลังทำให้ได้
เดี๋ยวนะทำได้อยู่แล้วคนเก่ง ก็เมนมาข้างล่างนะจ๊ะขอคนละหนึ่งเมนนะดูคลิปนี้
ได้ครับผม
หัวน่ะ เอออ่ะโอเค